สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ สี่บุญใหญ่ออกพรรษา ทำไว้จะมีกินมีใช้ทั้งปีไม่มีอดอยาก 1. ให้เราถวายน้ำดื่ม การถวายน้ำดื่มเป็นอานิสงส์มาก ถึงขนาดว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงแนะนำให้ทำ ขาดอาหาร7วันตาย แต่ถ้าเราขาดน้ำเพียง3วัน เราก็ตายแล้ว ดังนั้นน้ำจึงเป็นสิ่งที่สำคัญต่ออัตภาพความเป็นมนุษย์ ด้วยเหตุผลนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงให้ความสำคัญกับการทำบุญด้วยน้ำดื่ม การถวายน้ำดื่มแด่พระภิกษุสงฆ์มากค่ะ และหากเราศึกษาจากอรรถกถา ขุททกนิกาย เปตวัตถุ จุลวรรคที่3 สานุวาสีเถระ เปตวัตถุ เราจะพบว่าพระพุทธเจ้าถึงกับให้พระอานนท์ไปบอกกับสามเณรรูปหนึ่ง ให้ไปทำบุญตักน้ำดื่มใส่หม้อไว้ให้เต็ม เพื่อให้พระภิกษุได้ฉันเป็นประจำสม่ำเสมอ เนื่องจากว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงเห็นด้วยญาณทัศนะ ว่าสามเณรรูปนี้เป็นผู้ที่มีบุญน้อยมาก ทำให้กลายเป็นเด็กเร่ร่อน อดอดอยากอยากไม่มีกิน เนื่องจากว่าไม่เคยทำกุศลไว้เลย หนำซ้ำในอดีตชาติ ยังทำกรรมหนักไว้กับพระปัจเจกพุทธเจ้าที่ชื่อสุเนศอีกด้วย จนตกนรกหมกไหม้ยาวนานถึง 84,000 ปี และไปเกิดเป็นเปรตผู้หิวโหย ทนทุกข์ทรมานหลายภพหลายชาติ แต่พอสามเณรได้เติมบุญให้กับตัวเอง ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงแนะนำ ด้วยอานิสงส์นี้เลยส่งผลให้มีคนยอมถวายเครื่องอุปโภคบริโภค จนทำให้สามเณรมีความสะดวกในการประพฤติปฏิบัติธรรม และสามารถบวชเป็นพระภิกษุบรรลุอรหันต์ได้ในที่สุด อีกทั้งการถวายน้ำบนหิ้งพระก็เป็นอามิสบูชาอย่างหนึ่ง แสดงถึงความเคารพต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสงฆ์สาวก เป็นการระลึกถึงพระพุทธเจ้า เป็นพุทธานุสติอยู่เสมอ เพื่อทำการสักการะบูชา น้ำพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญา เปี่ยมไปด้วยความบริสุทธิ์ พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำด้วยความกตัญญูกตเวทีต่อท่าน แต่อย่างไร อาหารหรือน้ำที่ถวายไป ท่านไม่ได้ฉันแล้ว เพราะท่านนิพพานแล้ว และไม่มีขันธ์แล้ว อานิสงส์ของการถวายน้ำ10ประการ 1. คล่องแคล่วว่องไว 2. มีชื่อเสียง 3. มีความบริสุทธิ์ 4. ปราศจากความกระหาย 5. มีบริวารมาก 6. มีอายุยืนยาว 7. มีผิวพรรณผุดผ่อง 8. มีพละกำลัง 9. มีปัญญามาก และ 10. มีความสุข 2. ให้ทำบุญด้วยการถวายข้าวสาร ทำบุญข้าวสาร1ถุงได้อะไรบ้าง ตามความเชื่อของคนไทยมาตั้งแต่โบราณ เมื่อเราทำบุญสิ่งใด เราก็จะได้สิ่งนั้นกลับมา เช่น อยากกินอะไรชาติหน้า ก็ให้เอาสิ่งนั้นไปทำบุญตั้งแต่ชาตินี้ แต่รู้หรือไม่ว่า จริงๆ แล้วยังมีความหมายอื่นที่เรานึกไม่ถึงซ่อนอยู่อีกมากมาย การทำบุญด้วยข้าวสาร1ครั้งได้อะไรบ้าง 1. ตักบาตรข้าวสาร หากเราทำบุญข้าวสารด้วยการตักบาตรข้าวสาร จะทำให้มีกินมีใช้ ไม่มีอดโซอดอยาก ใช้หนี้กรรมให้เจ้ากรรมนายเวร ใครรู้สึกเหมือนโดนรังควานก็ให้รีบทำ เชื่อกันว่าข้าวสาร1เม็ดได้อานิสงส์คืนมาหลายเท่า ดังนั้นการทำบุญข้าวสารจึงใช้หนี้กรรมได้ไว แถมยังช่วยเรื่องการเงินที่เคยฝืดเคือง ให้กลับมาคล่องตัวอีกด้วย 2. ถวายสังฆทาน เราทำบุญข้าวสารด้วยการถวายสังฆทาน เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยถวายสิ่งของจำเป็นแด่พระสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญจะส่งผลให้หมดเคราะห์หมดโศก จะทำสิ่งใดก็จะราบรื่นไม่ติดขัด พบแต่ความสำเร็จสมปรารถนา ทั้งมีความอุดมสมบูรณ์ ไม่ขัดสน ถ้ามีโอกาสก็ให้ทำทุกเดือน การทำบุญข้าวสารด้วยการถวายสังฆทานนี่ บุญหนุนส่งมาก 3. ทำบุญข้าวสารนับเป็นการทำทาน เป็นการรู้จักเสียสละทรัพย์ของตนเอง และแบ่งปันให้กับผู้อื่น ผลบุญจะเกิดขึ้นได้นั้น ต้องมีจิตใจยินดีในการทำบุญให้ทานด้วย ทำแล้วมานั่งคิดเสียดาย อันนี้ไม่นับ ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนา หรือให้ทานแก่ผู้ยากไร้ เป็นการทำบุญที่มาจากจิตใจ อันไม่ยึดติด ไม่มีความโลภ ผลบุญจึงหนุนนำให้มีแต่ความราบรื่น ยามมีเรื่องติดขัดก็จะมีผู้มาช่วยเหลือค้ำจุน 4. ทำบุญข้าวสารด้วยการซื้อข้าวสารถวายวัด หรือเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าตามสถานสงเคราะห์ เป็นการสะสมบุญกุศล เพื่อให้ชีวิตมั่งคั่ง มั่นคง อุดมสมบูรณ์ และเพียบพร้อมด้วยบารมี 5. ทำบุญร่วมกับผู้อื่น การทำบุญข้าวสารโดยการร่วมทำบุญกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์ หรือโดยทางอื่น จะส่งผลให้เนื้อคู่ดี ดวงชะตาแข็งแกร่ง เกื้อกูลซึ่งกันและกัน และจะได้แต่เพื่อนที่ดีในชาตินี้ 3. ให้ชำระหนี้สงฆ์ ชำระหนี้สงฆ์เป็นบุญใหญ่ รู้เคล็ดง่ายๆและลงมือทำ ไม่ต้องใช้เงินมากแต่ได้บุญมหาศาล ปลดกรรมต่อยอดหาความสุขได้ ลงมือทำได้แบบไม่ต้องคิดมากค่ะ คนเราจะเป็นหนี้สงฆ์กันได้อย่างไร ขอเมตตาจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ขออนุญาตยกเอาส่วนหนึ่งในหนังสือ หลวงพ่อตอบปัญหาธรรมฉบับพิเศษ ท่านกล่าวแบบง่ายๆ แต่ละเอียดทั้งหมด อธิบายให้ทราบโดยทั่วกัน หลวงพ่อท่านกล่าวไว้ว่า ของที่ถือว่าเป็นของสงฆ์นั้น คือของในวัดทุกประการที่เขาถวายเป็นของสงฆ์แล้ว แม้แต่ดอกไม้ ผลไม้ในวัด เศษไม้ที่คิดว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว เอามาทำฟืนบ้าง ทำอย่างอื่นเล็กๆน้อยๆบ้าง จงอย่าคิดว่าไม่มีบาป แม้แต่เศษกระเบื้องที่ทิ้งแล้ว ก็เป็นของสงฆ์มีผลเสมอกัน เว้นไว้แต่ดอกไม้ ผลไม้ ที่พระท่านหรือผู้ใดปลูกในวัด ถ้าท่านเจ้าของยังอยู่ในเขตวัดนั้น และท่านอนุญาตอย่างนี้เอามาได้ไม่บาป โดยท่านเจ้าของมีสิทธิสมบูรณ์ให้ได้ รับมาได้ไม่มีโทษ ถ้าท่านผู้ปลูกออกไปจากวัดนั้นหรือตายไปแล้ว ของนั้นเป็นของสงฆ์โดยตรง ไปเอามามีโทษตามกำลังบาป ขโมยของสงฆ์ อีกทั้งเราควรทราบว่า ของในวัดทั้งหมด แม้แต่อาหารที่เหลือจากบาตรพระ หรือเหลือจากการทำบุญ ถ้าจะเอามากิน ต้องมีมติสงฆ์เสียก่อน แม้แต่เจ้าอาวาสก็ไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริง เป็นของส่วนรวมของสงฆ์ แต่ส่วนมากท่านจะทำมติสงฆ์ไว้แล้ว เพื่อไม่ให้เกิดอาบัติ และไม่เป็นกรรมต่อผู้รับทานนั้น ซึ่งคนที่มาทำบุญแล้วอาหารเหลือนั้นถือว่าโชคดีได้บุญสองต่อ คือได้จากการทำบุญกับพระสงฆ์แล้วยังได้จากที่พระสงฆ์ท่านทำทานต่อคนทั่วไป เมื่อพิจารณาอย่างถ่องแท้แล้ว จะเห็นว่าคนเราอาจเผลอสติสร้างกรรมไว้ เป็นเรื่องของในวิบากกรรมเก่า บางกรรมที่ส่งผลให้กับชีวิตและการทำงานของเราเอง เรากำลังได้รับผลที่ไม่ดีในงาน เงินและชีวิตส่วนตัว ล้วนส่งผลมาจากการเหนี่ยวรั้งของกรรมที่ไม่ดีที่เคยทำไว้ ผลกรรมเหล่านี้มาปิดทาง ไม่ให้กรรมดีที่เคยทำมาส่งผล เจ้ากรรมนายเวรเขาจะบังคับ หรือชักนำให้เราหลงทางที่จะพบกับความเจริญ ดลให้เกิดความคิดที่ผิด ทางที่ชอบที่ควรกลับไม่ทำ เกิดทิฏฐิ นึกว่าสิ่งที่ทำหรืออาชีพที่ทำนั้นดีอยู่แล้ว แต่ทว่าไม่มีทางสำเร็จลงได้ เพราะไม่ถูกจริต ไม่ถูกต้องตรงตามธรรมที่ควรทำนั่นเอง บางคนจริตเป็นพ่อค้า แต่ยังต้องทำอาชีพอื่นที่ไม่ตรงกับจริต จึงไปได้ช้า บางคนจริตเป็นนักปกครอง เป็นผู้นำได้ แต่กลับต้องทำอาชีพอื่นๆ ที่ไม่ตรงกับความสามารถ บางคนเป็นทหาร เป็นนักรบ แต่กลับไม่ได้รับความรู้ ความถนัดด้านนั้นมีสิ่งปิดกั้นไม่ให้ทางที่ควรจะเป็น สิ่งเหล่านี้ดูเป็นเรื่องที่อธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ไม่ได้ แต่จริตวิสัย อดีตชาติสัญญา ความจำเดิมนั้นมีอยู่ เป็นเรื่องที่หนีกันไม่พ้น การชำระหนี้สงฆ์เพื่อแก้ไขจึงควรทำอย่างยิ่ง เพราะคนเราย่อมมีอดีตชาติที่ผ่านมาหลายร้อยชาติ แต่ละคนต้องมีการพลั้งพลาด ทำผิดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ว่ากับคนกับสัตว์ สิ่งของ คณะบุคคล และคณะสงฆ์ไม่มากก็น้อย ทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ 4. ทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ เป็นประเพณีการทำบุญตักบาตรหลังวันออกพรรษา โดยคำว่าเทโวโรหณะ แปลว่าการยังลงมาจากเทวโลก เพื่อให้สะดวกในการสื่อความหมาย นิยมเรียกสั้นๆ ว่าการตักบาตรเทโวค่ะ โดยที่มาของประเพณีนี้ก็มาจากตำนานการเสด็จลงมาจากเทวโลก ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือหลังจากพระพุทธเจ้าทรงแสดงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว พระองค์ได้เสด็จไปประกาศศาสนาทั่วชมพูทวีป ตั้งแต่เมืองราชคฤห์ พาราณสี สาวัตถี ตลอดถึงเมืองกบิลพัส ซึ่งเป็นราชปิตุภูมิของพระองค์ ทรงเทศนาโปรดพุทธสาวกและพระประยุรญาติทั้งหลายให้บรรลุมรรคผลตามสมควรแก่อุปนิสัยของแต่ละบุคคลมาเป็นลำดับถึง6พรรษา จากนั้นพระองค์รำลึกถึงพระนางสิริมหามายา พระพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ดังนั้นในพรรษาที่7หลังจากทรงตรัสรู้ พระองค์จึงได้เสด็จขึ้นไปจำพรรษา ทรงเทศนาพระอภิธรรมปิฎกโปรดพุทธมารดาตลอดพรรษา ครั้นหลังออกพรรษา พระพุทธองค์ได้เสด็จลงสู่โลก โดยเสด็จสถิตเหนือยอดเขาสิเนรุราช โดยมีเหล่าเทพเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ต่างพากันมาถวายเครื่องสักการะบูชาเพื่อรับเสด็จพระพุทธองค์ และระหว่างนั้นได้เกิดเหตุอัศจรรย์ คือเทวดา มนุษย์ และสัตว์นรก ต่างมองเห็นซึ่งกันและกัน ดังนั้นในวันนี้จึงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วันพระเจ้าเปิดโลก คือเปิดให้เห็นกันทั้งสามโลกนั่นเองค่ะ เมื่อทรงเสด็จถึงโลกมนุษย์ที่เมืองสังกัสสนคร พระพุทธองค์ได้ทรงนำเหล่าพุทธสาวกออกรับบิณฑบาตจากประชาชน ที่ไปรอเฝ้ารับเสด็จเพื่อทำบุญตักบาตรอย่างหนาแน่น ด้วยเหตุนี้ชาวพุทธจึงถือเอาวันหลังออกพรรษา1วัน วันแรม1ค่ำเดือน11 เป็นวันคล้ายวันเสด็จลงมาจากเทวโลก กิจกรรมของชาวพุทธในวันงานตักบาตรเทโว วันตักบาตรเทโวโรหณะ พุทธศาสนิกชนจะนิยมไปตักบาตรทำบุญที่วัด โดยการปฏิบัติตนเตรียมอาหารในตอนเช้า และอาหารที่เตรียมเพื่อตักบาตรเป็นพิเศษในวันนี้ คือข้าวต้มมัดและข้าวต้มลูกโยน ในวัดบางวัดอาจจำลองสถานการณ์ที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากเทวโลกชั้นดาวดึงส์ด้วย คือประชาชนจะนั่งหรือยืนสองฝั่งทางลงจากอุโบสถหรือศาลา ให้พระสงฆ์เดินเข้าแถวเรียงลำดับรับบาตรตรงกลาง โดยมีมัคคทายกเดินอัญเชิญพระพุทธรูปนำหน้าแถวสอง หลังจากตักบาตรแล้วก็จะมีการอาราธนาศีล ฟังธรรม และทำสมาธิตามโอกาส เพื่อทำให้จิตใจบริสุทธิ์ผ่องใส แผ่เมตตาและกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับ และสรรพสัตว์ NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ